สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกันย์ลัคนากันย์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์สองพันหกสิบหกนี้นะครับเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยจะเจาะลึกในเรื่องของวันวาเลนไทน์รวมไปด้วยนะครับ เพราะว่ามัน scope หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์กินในช่วงของวันวาเลนไทน์ด้วยเรามาดูกันนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกของตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ หกไม้สองเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่หนึ่งถ้วย Eight of Swords นะครับ เก้าถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ Five of Cups ไพ่ Nine of Swords The Magician นะครับ ไพ่ Strength ไพ่ใบสุดท้ายคือราชินีถือไม้อิทธิพลใต้สำรับได้เด็กถือถ้วย ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่สองเหรียญเนาะ ก็สองเหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่เราอาจจะต้องใช้เวลากับการคิดการไตร่ตรองการตรึกตรองให้ดีก่อน บางสิ่งบางอย่างอาจจะยังดูเหมือนกับยังไม่ถึงเวลา หรืออาจจะยังดูต้องใช้เวลากับการปรับรูปแบบกับในเรื่องของความคิด mindset ของตัวเราเองบ้าง หรือ balance สมดุลกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองบ้าง สองเหรียญแปลว่าตัวคุณเองนะครับอาจจะมีความรู้สึกลังเล มีความรู้สึกที่อาจจะยังดูเหมือนยังมีความรู้สึกยัง sensitive ง่ายนิดนึงในเรื่องของภาวะอารมณ์เหมือนขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่สองเหรียญเนี่ยมันคือการทำสมดุลการทำ balance ดีพอ มันจะทำให้ตัวเราค่อนข้างมีความนิ่งนะครับ แล้วก็ค่อนข้าง control ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกได้ ทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นและมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการสองเหรียญนะครับยังหมายถึงว่าตัวเราเองต้องรู้จักสมดุล balance ตัวเองให้ดีพอกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกกับในเรื่องของสิ่งที่เราต้องจัดการต้องแก้ไขหรือต้องมองการไกลไปในระยะยาวนิดนึงเนาะบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีการพลิกผันมีการเปลี่ยนแปลงบางทีเราอาจจะคิดในทางแง่ลบแต่ทางที่เป็นมันอาจจะเป็นในทางที่บวกก็ได้แต่ก็อย่าคาดหวังเพราะบางทีเราอาจจะคาดหวังในทางที่ดีเกินไปแต่สิ่งที่เราได้อาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ดังนั้นต้องรู้จักกลับเปลี่ยนแปลง mindset ของตัวเราเองบ้างอย่าจมอยู่กับสิ่งเดิมๆอย่าจมอยู่กับสิ่งที่มันคิดแล้วแบบพันตัวเองจนเกินไปเนาะเพราะว่าไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่า ถ้าเราวิตกกังวลเราคิดเยอะเราคิดมากในสิ่งต่างๆที่เรากำลังจองจำตัวเองเอาไว้มันอาจจะทำให้ตัวเราค่อนข้างดูกดดันนะครับแล้วก็ดูค่อนข้างเครียดกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในสำหรับบางคนอาจจะมีความเขาเรียกว่าเหมือนกับมี passion นะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันวาเลนไทน์ค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าโชคดีของชาวกันย์ลัคนากันย์อย่างหนึ่งคือ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเป็นเกษตรบดีเล็งกับลัคนาของชาวกันย์อยู่และเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยทำให้ชาวกันย์ลัคนากันย์เนี่ยมีโอกาสที่จะมีความรักความสุขความหวังการเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จได้นะครับมีไพ่ใบนี้เลยคือไพ่ Six of Wands เกิดขึ้น Six of Wands แปลว่าตัวคุณเองมีโอกาสที่จะได้รับ การ ดูแลเอาใจใส่หรือการ take care กับในเรื่องของคู่ครองคนรักที่ดีหรือการได้รับบางสิ่งบางอย่างจากคู่ครองคนรักนะครับอาจจะเป็นตัวเราให้เขาหรือเขาอาจจะให้เรามันอาจจะเป็นการสลับกันได้อย่างที่บอกเนาะเพราะว่าสังเกตดูหน้าไพ่ผู้หญิงคนนี้กำลังจับช่อดอกไม้ มันเป็นตัวแทนของหกไม้คือความสำเร็จนะครับหรือการยอมรับสังเกตดูว่าผู้คนปรบมือกันเกลียวเลยมันแปลว่าคุณดูดีมีเสน่ห์นะครับใครที่โสดจะมีคนเข้ามาในวัน หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ก็เรนจ์อยู่ในช่วงของวันวาเลนไทน์พอดีหรือถ้าเกิดคุณมีคู่อยู่แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับคุณอาจจะเป็นคนที่ให้เขาหรือ เขาอาจจะเป็นคนที่ให้คุณก็ได้อยู่ที่ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเราหรือเป็นเขาแปลว่ามีโอกาสได้รับทั้งคู่แล้วแต่เราจะเป็นฝ่ายให้หรือเป็นฝ่ายรับนั่นเองก็มีโอกาสในทิศทางที่ดีขอให้คุณพยายามบริหารเสน่ห์ในช่วงเดือนนี้ให้มากนิดหนึ่งราชินีถือไม้ ราชินีถือไม้แปลว่าขึ้นราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับมีโอกาสที่เขาจะติดต่อสื่อสารสัมพันธ์กับชาวกันย์ได้มากที่สุดนะครับและมีโอกาสที่เขาอาจจะมีโอกาสที่แบบเหมือนตกหลุมรักเราได้มากขึ้นหรือมี passion กับเรามากขึ้นนะครับบางคนเขาก็อาจจะให้ลักษณะของสิ่งที่ดีกับตัวคุณมากขึ้นเพราะเราอาจจะดูดีมีเสน่ห์ดึงดูดในเรื่องของ ความรู้สึกทำให้เขาอาจจะอินกับวันวาเลนไทน์กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้แต่บอกไว้ก่อนว่าถึงแม้คุณจะเกิดชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์แต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะมีความสุขความสมหวังในช่วงวันวาเลนไทน์มันไม่ใช่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะนี่คือไพ่โดยรวมไม่ใช่ไพ่ส่วนตัวเนาะเพราะมันยังมีไพ่ negative มาบ้างแต่เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการแล้วกันเนาะว่าเราไม่ควรปฏิบัติอย่างไรในช่วงวันวาเลนไทน์แบบนี้นะครับในช่วงเดือนวาเลนไทน์แล้วกันคือในช่วงนี้ถ้าเรารู้จักเติมเต็มความรู้สึกคุณจะได้รับความรักความสมหวังที่ดีมีโอกาสที่เขาจะให้ความสำคัญในวันวาเลนไทน์ได้อย่างที่บอกไปว่ามีคนยื่นดอกไม้ให้เห็นไหมครับมันก็หมายถึงว่าเราให้ของขวัญเขาหรือเขาให้ของขวัญเราในวันวาเลนไทน์ก็ได้เช่นกันคือมันก็มีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตแหละขอให้เราพยายาม มี passion แล้วก็เติมเต็มความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆแล้วทำให้ตัวเองดูดีมีเสน่ห์เขาก็อยากจะควงคุณออกในวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับสำหรับชาวกันย์เนาะก็มีเสน่ห์ดึงดูดใจค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวถ้าเราทำให้ตัวเองดูดีมีเสน่ห์มีคุณค่ากับตัวเองนะครับทำยังไงเอ่ยที่เราจะทำให้ตัวเรามีคุณค่ามีเสน่ห์หนึ่งนะเราต้องแต่งตัวให้ดูดีนะครับแต่งตัวให้ตัวเองดูดีภาพลักษณ์นะครับมันต้องดูดีไม่ว่าคุณจะเป็นชายเป็นหญิงเป็นเพศทางเลือกคุณต้องแต่งตัวให้ดูดีมีเสน่ห์มันจะทำให้คุณดึงดูดใจกับเขาได้มากขึ้น มีไพ่หนึ่งถ้วยต้องรู้จักฟื้นฟูตัวเองรักตัวเองคำว่าฟื้นฟูตัวเองรักตัวเองแปลว่าอะไรแปลว่าเราต้องรู้จักที่จะ ดูแลเอาใจใส่ตัวเองอย่าปล่อยให้ตัวเองดูแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรผมเผ้ารกรุงรังหรือเอ่อต้องพยายามทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่าต้องรู้จักที่แบบเอ่ออ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตน take care ดูแลกับเขาบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเสน่ห์เสริมสร้างในเรื่องของภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกให้กับตัวเขาค่อนข้างแบบดีเนาะเพราะหนึ่งถ้วยเนี่ยมันต้องเปิดใจยอมรับตั้งแต่ตัวเราเองก่อนแล้วมันถึงจะพัฒนาไปถึงความรักความสัมพันธ์ของเขามากขึ้นบางทีแล้วอ่ะชาวกันลัคนากันบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลจากแฟนหรืออาจจะยังไม่มีแฟนในสำหรับบางคนเนาะบางคนอาจจะยังเป็นเด็กถือถ้วยนี่ไง เด็กถือถ้วยคืออิทธิพลใต้สำรับอันนี้ขึ้นราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนใครที่อยู่ไกลกันกับคู่ครองคนรักใครที่อาจจะไม่ได้เฉลิมฉลองกันในวันวาเลนไทน์อาจจะติดธุระยุ่งหรืออาจจะยังไม่มีแฟนอะไรแบบนี้นะครับเราก็ควรจะต้องพยายามแบบเติมเต็มตัวเองโดยการที่รักตัวเองใส่ใจตัวเองจากไพ่หนึ่งถ้วย ประคับประคองไปอย่าเพิ่งนอยอย่าเพิ่งเฟลอย่าเพิ่งที่จะยึดติดในเรื่องของวันวาเลนไทน์เยอะจนเกินไปเพราะบางทีเนี่ยการที่คุณยึดติดยึดมั่นจากไพ่ห้าถ้วยเนี่ยขึ้นมานี่คือไพ่ negative ที่เราอาจจะต้องพยายามปรับปรุงและแก้ไขปัญหาตรงที่ว่าอย่านอยเกินไปถ้าเขาไม่อินกับวันวาเลนไทน์หรือเราไม่มีคู่หรือเขาไม่ว่างในวันวาเลนไทน์หรือเขาไม่อินในวันวาเลนไทน์อย่า negative กับในเรื่องของความสัมพันธ์แบบนี้นะครับวันวาเลนไทน์เป็นวันที่แสดงความออกเอ่อแสดงออกในวันวาเลนไทน์คือความรักความสัมพันธ์แต่ มันไม่ได้แปลว่าวันเดียวจะ จบแล้วแบบมันจะตัดสินว่าเขารักไม่รักเรามันไม่ใช่เราอย่าเอาความรักมาผูกติดกับวันวาเลนไทน์ ทุกอย่างมันแค่เป็นวันแสดงออกถึงความรักแต่การที่เขาไม่ได้แสดงออกถึงความรักบางคนก็เฟลบางคนก็คิดว่าแบบเฮ้ยเขาไม่อินวาเลนไทน์เพราะว่าเขาไม่รักเราหรือเปล่าวะหรือว่าเขาไม่โอเคกับเราเขามีคนอื่นหรือเขาไปฉลองกับใครหรือว่าเขายังไงทำไมเขามีแต่งานเขาไม่ว่างมาหาเราหรือเราต้องอยู่โดดเดี่ยวไม่มีคู่บางคนไม่มีคู่ไงเด็กถือถ้วยแปลว่ามีแบบเหมือนเด็กอะที่ยังไม่มีแฟนอะไรประมาณนี้มันก็เป็นตัวแทนของคนที่ไม่มีแฟนนะครับเราก็คงต้องรังสรรค์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยตัวเราเอง เราก็มอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะครับ อย่างที่บอกว่าเราต้องเห็นคุณค่าตัวเองไง หนึ่งถ้วยเนี่ยแบบว่าสิ่งได้รับ คุณน่ะมีโอกาสเติมเต็มตัวเองได้ ถูกไหม เขาไม่อยู่ เขาไม่มี เขาไม่อะไร เราก็เติมเต็มตัวเองโดยการที่เราก็ซื้อของให้ตัวเองสิ ถูกไหม เปย์ตัวเองสิ ในวันวาเลนไทน์อ่ะ มันเป็นการแสดงความรักไง เราก็แสดงความรักกับตัวเราเองไปก่อนก็ได้ ถูกไหม วันวาเลนไทน์มันคือมันเป็นได้ทุกวันนะครับ บางทีเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณยังดีนะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีคือดาวคู่เนี่ยเป็น อ่า เขาเรียกว่าเป็นเกษตรนะครับ และเป็นองค์เกณฑ์ อุดมเกณฑ์ยังเล็งกับลัคนายังมีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะยังมีความรักที่ดี แต่ถ้าเกิดใครอันนี้พูดถึงเคสที่แบบ อ่า ใครที่ยังไม่ได้ความรัก อืม ผมก็จะ guideline ให้ว่าใครที่ยังไม่มีความรักคุณก็เติมเต็มตัวเองซะ รักตัวเอง เปย์ตัวเองไปนะครับ มันก็ดีกว่าเนาะ บางทีเราก็อยากอยากจะอินในวันวาเลนไทน์มาก แต่เราไม่มีคู่ หรือคู่ไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็พยายามเปย์ตัวเองไปก่อนก็ได้เนาะ อืม ประมาณนี้ ซื้อกุหลาบให้ตัวเอง หรือซื้อช็อกโกแลตให้ตัวเอง หรือจะเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ซื้อ อ่า แก้วแหวนเงินทองอ่ะ เราอยากซื้ออะไรเราซื้อให้ตัวเอง แบบนั้นก็ได้เนาะ ไปก่อนปีหน้าเราอาจจะโชคดีก็ได้ไง ปีนี้เราอาจจะต้องแบบเออโดดเดี่ยวหรือเหงาที่ต้องเอ่อดูแลตัวเองไปก่อนก็ได้ในสำหรับคนที่ไม่มีแฟน หรือคนที่ไม่ว่างอะไรประมาณนี้ ก็ ก็ทำตัวเองแบบให้ตัวเองดูดีมีคุณค่าไปก่อนเนาะ แล้วเราค่อยไปเอ่อเติมเต็มตัวเองในวันที่เรามีความสุขได้แบบนั้นเป็นต้น ก็ไม่ต้องคิดเยอะคิดมากเนาะ ก็เอาตามที่อย่างที่บอกแหละว่าเราก็รักตัวเองได้เหมือนกันนะ ถ้าใครยังไม่มีคู่เนาะ แต่ใครมีคู่ก็จะได้รับการยอมรับการสนับสนุนการส่งเสริมที่ดี แต่เราก็ต้องเป็นราชินีถือไม้ให้ดีด้วยนะครับเนาะ ก็เติมเต็มตัวเองให้ดูดีมีคุณค่าเนาะ ใครที่กำลังรู้สึกแบบวิตกกังวลกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือกำลังมีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกตอบโจทย์นะครับ หรือใครที่ไม่อิน คู่ไม่อินกับวันวาเลนไทน์ อาจจะเป็นเราไม่อินหรือเขาไม่อินก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่อิน เราก็พยายามเข้าใจเขาด้วยว่าการที่เขาบอกว่าเหมือนเหมือนวันเกิดอะ บางคนไม่อินอะ ผมก็ไม่เข้าใจ บางคนก็ไม่อินกับวันเกิด เป็นวันที่พ่อแม่เจ็บท้อง เป็นวันที่แม่เจ็บท้องต้องคลอดเราออกมา เป็นวันที่เจ็บปวด ทำไมเราต้องมาเฉลิมฉลองกัน เฮ้ย ตรรกะนี้มันเป็นตรรกะที่แบบ คือคุณไม่อยากจัดก็ไม่ต้องอ้างข้ออ้างแบบนั้นดีกว่าเนาะ อืม เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ผมไม่ได้แบบเออมามาอะไรขนาดนั้น แต่ผมอยากจะบอกนิดนึงว่า การที่เรามีชีวิตมาจนถึงวันนี้นะครับ หรือการที่เรามีชีวิตมาจนถึงวันนี้ หรือเรายังมีสุขภาพที่แข็งแรง เรายังมีพละกำลัง เรายังมีความสุขในวันนี้ได้ มันเป็นวันเฉลิมฉลองวันที่เรามี มันก็ได้นี่ การที่เรามีการเฉลิมฉลองในวันนั้น มันคือการปลุกขวัญและกำลังใจ แต่คุณกำลังเอาเนกาทีฟของความคิดของตัวเองมาลบล้างคนอื่น แล้วบอกว่า จะอะไรกันนักกันหนาก็แค่วันเดียว จะอะไรกันนักกันหนาก็แค่วันเกิดวันวาเลนไทน์เราจะไปอินอะไรนักหนานี่ไม่ว่าหรอกแล้วแต่คุณคิดแต่อยากให้คุณคิดไว้ก่อนว่าการแสดงความรักของกันและกันมันไม่ดีตรงไหน อืมแต่เราก็อย่าไปแบบเยอะกับเขานะครับใครที่อินเกินไปก็อย่าไปเยอะกับเขาว่าแบบเออเราก็ไปน้อยใจไปเหวี่ยงไปวีนกับเขาว่าเขาไม่เอาอันนี้ก็นะมันก็สร้างความลำบากใจให้เขาอันนี้ก็เราก็กลายเป็นคนที่ผิดเองได้เหมือนกันเนาะอันนี้ก็อย่าทำพฤติกรรมแบบนั้นถ้าเกิดใครที่อินเกินไปนะครับอย่างที่บอกว่าเขาไม่อินเราก็ซื้อของให้ตัวเองไปเลยจบนะเออวันอื่นๆมันก็ยังได้เขาไม่อินไม่ได้แปลว่าเขาไม่รัก เราอย่าคิดมากว่าเขาไม่รักเรานะครับเนาะเราดูพฤติกรรมมันไม่เกี่ยวกันนะเราก็แค่แบบเออนะก็พยายามอย่าเศร้าอย่าวิตกกังวลอย่าจมอยู่กับความรู้สึกผิดหวังเราก็รักตัวเองสินะครับซื้อของให้ตัวเองเปย์ให้ตัวเองไปเลยนะครับเรามีเงินเราก็ใช้เงินนะครับความสุขในวันเดียวเราก็ซื้อได้เราก็ซื้อไปแบบนี้เป็นต้นเนาะเออจริงๆผมก็ไม่ได้แนะนำหรอกแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าเรามีบาดแผลในใจที่เรารู้สึกว่าแบบ เราต้องมานั่งเศร้านั่งวิตกนั่งกังวลแล้วเราก็เปรียบเทียบคนอื่นว่าทำไมเราเกิดมาไม่ดีเหมือนคนอื่นไม่มีคนเหมือนคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยครับเราก็จะรู้สึกนอยเนาะดังนั้นก็เติมเต็มตัวเองโดยการรักตัวเองแล้วกันพยายามมีเหตุและมีผลนิดนึงเนาะจากไพ่ The Magician The Magician เนี่ยแปลว่าเขาอาจจะยังไม่ตอบรับกับคุณในช่วงจังหวะแรกเพราะว่าคุณอาจจะผิดหวังแหละช่วงแรกแต่ถ้าเราแบบลองลองถามเขาอีกครั้งหนึ่งแต่อย่าตื้อแบบชนิดที่ว่าแบบน้อยใจเหวี่ยงประชดแบบนี้ไม่เอานะครับเอาแบบเหมือนแบบ เราก็พูดไปก่อนก่อนวันวาเลนไทน์พอวันวาเลนใกล้ๆวันวาเลนไทน์เช่นวันที่สิบสามเราก็ถามเขาอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดเขายังไม่อินเขายังไม่โอเคก็นะเราก็ต้องถอดใจในสำหรับบางคนแต่ถ้าเกิดคนบางคนถามอาจจะได้ครั้งที่สองอาจจะไม่ได้ครั้งแรกนะครับดังนั้นอย่าเพิ่งยอมแพ้ก็ถามครั้งที่สองไปก่อนแบบนี้เป็นต้นยังมีโอกาสสำหรับชาวกันเนาะก็พยายามปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดแล้วก็พยายาม มองการไกลเป็นระยะยาวและพยายามสะกดข่มในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองอย่าให้ตัวเองจมอยู่กับความรู้สึกแย่ๆแล้วพยายามฟื้นฟูตัวเองให้มากที่สุดรักตัวเองให้มากที่สุดไม่มีใครรักเราเท่ากับตัวเราเองนะครับดังนั้นอย่าอินกับวันวาเลนไทน์มากจนเกินไปถ้าเราอินมากเกินไปเราก็ควรซื้อของให้ตัวเองก็ได้นะครับหรือลด passion ลงไปก็อาจจะทำให้เรามีความสุขในวันอื่นๆได้ด้วยเช่นกันนะครับก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์ด้วยนะครับขอให้มีความสุขความสมหวังทุกๆท่านสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ